ในที่สุดข่าวลือที่มีการพูดถึงมานานก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อสหรัฐอเมริกาได้ทำการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า F สามสิบห้า Lightning สอง จำนวน สิบ ลำให้แก่กองทัพอากาศไทย การส่งมอบครั้งนี้ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์กองทัพไทย และยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางการทหารที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยและสหรัฐที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน F สามสิบห้า Lightning สอง คืออะไร F สามสิบห้า Lightning สอง คือเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ของสหรัฐ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีการรบทางอากาศที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกจุดเด่นของมันอยู่ที่ความสามารถในการพรางตัว Stealth เทคโนโลยีที่สามารถหลีกเลี่ยงเรดาร์ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง ระบบสื่อสารมาตรฐานเนโตและขีดความสามารถด้านเครือข่าย Network ที่ทำให้เครื่องบินทุกลำสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบอื่นๆ ได้ F สามสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มทางการทหารที่สามารถทำงานได้หลายบทบาท ทั้งโจมตีทางอากาศ สกัดกั้นทางอากาศ โจมตีภาคพื้นดิน และปฏิบัติการข่าวกรอง เหตุใดไทยจึงเลือก F สามสิบห้า กองทัพอากาศไทยเคยใช้เครื่องบินขับไล่หลากหลายรุ่นตั้งแต่ F ห้า F สิบหก ไปจนถึง เอส สามสิบเก้า ไกรเพลินของสวีเดนแต่เมื่อพิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความท้าทายด้านความมั่นคงที่ซับซ้อนมากขึ้นรัฐบาลและกองทัพไทย จึงเห็นความจำเป็นในการยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ การเลือก F สามสิบห้า ถือเป็นการก้าวสู่ยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทย เพราะนอกจากจะได้เครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกแล้ว ยังหมายถึงการได้เข้าถึงเครือข่ายข้อมูลเนโตซึ่งเปิดโอกาสให้ไทยสามารถทำงานร่วมกับพันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และออสเตรเลียได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งมอบ สิบ ลำแรก สหรัฐได้อนุมัติการส่งมอบ F สามสิบห้า Lightning สอง รุ่นที่ใช้สำหรับกองทัพอากาศจำนวน สิบ ลำให้แก่ไทย ในล็อตแรกเครื่องบินเหล่านี้จะถูกประจำการที่กองบินหลักของกองทัพอากาศไทย โดยจะมีการจัดตั้งศูนย์บูรณาการระบบ F สามสิบห้า ขึ้นมาเพื่อรองรับการซ่อมบำรุงและการปฏิบัติการในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีการวางแผนในการสร้างศูนย์ฝึกจำลองการบิน Simulator Center เพื่อให้นักบินไทยสามารถฝึกในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงก่อนที่จะขึ้นทำการบินจริงบน F สามสิบห้า ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความชำนาญได้อย่างมาก การถ่ายทอดความรู้และการฝึกนักบิน หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของการจัดซื้อ F สามสิบห้า คือการได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้กองทัพอากาศไทย ได้ส่งนักบินกลุ่มแรกกว่า ยี่สิบ นายเข้ารับการฝึกในสหรัฐทั้งด้านการบินจริงการบำรุงรักษาและการปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ เมื่อกลับมาไทยนักบินเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นครูการบิน Instructor Pilot เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับรุ่นต่อไป ซึ่งเป็นการสร้างความยั่งยืนในการใช้งาน F สามสิบห้า ของไทยในระยะยาว ผลกระทบต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค การที่ไทยได้รับ F สามสิบห้า จำนวน สิบ ลำถือเป็นการเปลี่ยนสมการยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมีนัยสำคัญ ประเทศในภูมิภาคนี้ยังไม่มีชาติใดที่ได้ครอบครองเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า อย่างเป็นทางการการที่ไทยก้าวขึ้นมาเป็นประเทศแรกที่มี F สามสิบห้า จึงทำให้ไทยมีความได้เปรียบเชิงเทคโนโลยีและอำนาจการป้องปราม Deterrence Power นอกจากนี้ยังช่วยเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเนื่องจากการเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ย่อมหมายถึงการมีผลประโยชน์ร่วมกันในการรักษาเสถียรภาพของภูมิภาค โอกาสและความท้าทาย แม้การได้ F สามสิบห้า จะเป็นก้าวสำคัญ แต่ก็มีความท้าทายไม่น้อยทั้งในด้านงบประมาณการบำรุงรักษาที่สูงรวมถึงการต้องปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เช่นรันเวย์พิเศษ ระบบสื่อสารดาวเทียม และเครือข่ายข้อมูลความปลอดภัยสูง เพื่อรองรับการปฏิบัติการของ F สามสิบห้า อย่างเต็มรูปแบบ ในอีกด้านหนึ่งนี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการบินการซ่อมบำรุง และเทคโนโลยีการสื่อสารที่เกี่ยวข้อง ความหมายต่ออนาคตของกองทัพไทย การส่งมอบ F สามสิบห้า ให้แก่ไทยไม่ได้เป็นเพียงการเสริมกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการยกระดับกองทัพไทย ให้สามารถก้าวสู่มาตรฐานสากลได้อย่างแท้จริงการมีเทคโนโลยีระดับสูงเช่นนี้ทำให้กองทัพไทยสามารถเข้าร่วมปฏิบัติการร่วม Joint Operation กับพันธมิตรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังทำให้ไทยมีบทบาทที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในการรักษาความมั่นคงของภูมิภาค สรุป การส่งมอบ F สามสิบห้า Lightning สอง จำนวน สิบ ลำให้กับประเทศไทย คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงขีดความสามารถของกองทัพไทย แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ใหม่ของสหรัฐในการสร้างสมดุลทางอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนการมีเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่าง F สามสิบห้า จะทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญด้านความมั่นคงของภูมิภาค และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนไทยว่าประเทศมีศักยภาพเพียงพอในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ